เอาละฮะทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมในช่อง Beble กันอย่างเช่นเคย และอยู่ในเกม Ark Survival Evolved ใน mod Annunaki นะครับทุกคน จะข้ามอีกแล้ว เพิ่งเปิดคลิปเองนะเพื่อน จาก EP ที่แล้วนะทุกคนแล้วก็ไปจับนี่เจ้าสองตัวนี้มาได้ โดดิคัส โดดิคูลัสกับ เทริเซโนซอรัส เทริเซโนซอรัส เออช่างแม่งและ EP นี้ผมคิดว่าจะไปจับ ถ้าผมจะคราฟสีแดงนะทุกคน ครั้งที่แล้วเรายิงไปสีม่วงนะครับสีม่วงเนี่ย ขึ้นประมาณ 10,000 นะทุกคนสีม่วง 10,000 ถ้าสีม่วง 10,000 สีเหลืองก็มา 20,000 สีแดงก็โอ้ เกือบ 40,000 ถ้าผมเดานะน่าจะ 40,000 สีแดงต้องใช้สีเหลือง2อัน ซึ่งคือ narcotic เรามี300ใช่ไหมทุกคน เราได้สีแดง เพียงแค่ดอกเดียวครับ 40,000 คือต้องโอ้โห คือต้องยิงเฉพาะตัวสำคัญจริงๆทุกคน ตอนนี้ผมมีสีแดงเหลืองม่วงม่วง3ดอก โอเคทุกคนงั้นเจอกันตอนเช้าดีกว่าครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 นาฬิกา ยืนตรงเคารพธงชาติ แถว ดุ้ง วันทยา ฮัท เฮ้ยไม่ใช่พี่อัน รอเล่นนะฮะ นี่ทุกคนตอนคือผมก็จะสร้าง ชั้น2นะฮะชั่วคราว แล้วผมวางเตียงไว้ตรงนี้ นี่คือห้องนอนชั่วคราวนะครับ โคตรกระโปกเลย <laughs> EP นี้ผมจะไปสำรวจป่า Redwood นะทุกคน แล้วก็เผาเหล็กทิ้งไว้ทุกคนดูเผาทิ้งไว้ไม่ได้เอามาใช้นะทุกคน400ไปกันดีกว่าเพื่อนอาร์เจนทวิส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  แล้วเก็บ ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเถอะ นี่ทุกคนป่า Redwood ถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือว่า Greenwood วะ Greenwood นี่ชื่อดาบอลไม่ใช่เหรอ นี่ทุกคนเห็นไหม โดโดเล็ก96โอ้โหเวล96ค่าสลบ 80,000 ก่อนผมจะได้ตีมันครับผมตายก่อน มาแล้วครับ airdrop ของฉัน คนเดียวเพราะฉันเองคนเดียว แจ๋ว <coughs> แจ๋วเลย ไม่ต้องคราฟ ได้โพลิเมอร์มาด้วยนะฮะ เราก็ได้หมวก อุ้ย200เลยเหรอ รองเท้า ถุงมือ ที่เหลือทิ้งนะครับ เอ้ยใส่ให้ลิงดีกว่า ทิ้งให้หมด ขอเปลี่ยนหมวกกันนะเพื่อน แจ๋ว ไปกันเถอะ อุ้ย อุ้ยสีสวยจังเลย เวล140และ เราเจอ ตัว Annunaki ทุกคน ว้าว หายากนะครับที่จะเจอตัว Annunaki เรามาทดสอบ ลูกธนูของเราเลยดีกว่า สีม่วง ผมจำได้ว่ามันยิง10,000นะ จึ๊บ จึ๊บ สองดอก 20,000ไปแล้วโอ้ขึ้นเร็วมากขึ้นเร็วมาก เฮ้ยสองดอก สองดอก 30,000เลยทุกคนตกดอกละหมื่นนะ5เลยนะ มันกินอะไรวะ กินพืช โอ้โหแล้วค่าสลบมันขึ้นเร็วมากครับ เนี่ยทุกคนดู โอ้ตัวใหญ่มาก ในที่สุดทุกคน เราก็ได้ครอบครองน้องโดดิโดอะไรวะอ่านไม่เคยถูก โดดิคูลัส เจเค เยเคทุกคนโคตรสวยอะ สวยจัด โอเคเพื่อน เอาอาหารไปฉันให้ กินเยอะๆไอ้น้อง เลือด 8,000 นะครับ โหตัวใหญ่มาก โอเคทุกคนเราก็จะตั้ง ที่ teleport ไว้ตรงนี้ บ๊ายบายเพื่อน โอเคแล้วตั้งไว้ตรงไหนเนี่ย โอ้55 45โอเค แล้วก็มีตัว Annunaki ตัวที่2นะทุกคน ผมอยากจับให้ครบทุกตัวนะ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ แต่ก็นะ แทบจะไม่ เกิดเลย ในแมปนี้ นี่คนดูตัวเล็กน่าจะโอ้โหอ๋อ มันจ้องจะเล่นแกอยู่เพื่อน แล้วมันจ้องจะเล่นเราอยู่ผมจำได้ตัวนี้มัน โดดมาจากต้นไม้มาสวบเราเลย Redwood จ๋าป่ามาแล้ว สำรวจนะฮะ มีอะไรบ้าง ผมกลัวโดนไอตัวเนี้ยทุกคน แม่งชอบโดดมา พังอะไรนะ โดดมาแบบ ดิจิตอล คือแบบดูนะดูนะดูนะ เอ้ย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 
Hello, motherfucker.
เอ้ยกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง พูดไม่ทันขาดคำ มีเหล็กให้ฟาร์มแล้วทุกคนที่นี่ จะเห็นน่าจะมีคริสตัลด้วยนะ ฟาร์มเหล็กกันดีกว่าเหล็กเป็นสิ่งที่จำเป็น ตัวนี้มันชื่ออะไรนะทุกคน แอนคิโลซอรัส ไอหางลูกตุ้ม ไม่มีตัวอะไรเลยเหรอ โอ้ยทุกคนทีเล็ก ทีเล็กเล็กเล็กเฮ้ยติดไฟอย่างนี้ ว่าใช่ นี่ไงทุกคนเป็นโอ้โอ้โอ้ เจ้าแมงป่องไฟนะทุกคน ไหนดูค่าสลบมันที่ทุกคน 7,000 อุ้ยมันแรงมันแรงอีกแล้ว เสียงอะไรวะ มีกี่ตัวเนี่ย ผมว่าผมน่าตี น่าใช้หอกตีมันก็หลับแล้วนะทุกคน ผมจัดการเทเลเบิร์ดก่อน นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ โอ้ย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  เบิร์ดเหรอเทเลเบิร์ดเทเลเบิร์ดเหรอ มาดิ มาดิ มาดิมา
Hello, motherfucker.
ดิ โอ้ยโอ้ยอย่ามาฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าตัวนั้น โอ้ยทุกคนนัวมาก โคตรนัว โคตรนัวเลย นัวโคตร มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิ โอ้ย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 กลางคาโน่ก่อนดีกว่า เกะกะเกะกะลูกตาไอ้สัสมึงอะ เดี๋ยวเหอะไอ้สกอร์เปียน เราเอานกจอดไว้ตรงนี้นะฮะ เราก็จะล่อมันทุกคน มานี่ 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 มานี่ตัวตัวกู ตัวตัวกู ตัวตัวกับกู ตัวตัวกับกูโอ้ shit เฮ้ยไปไหนแล้วเพื่อน ทุกคนมันหายไปไหนแล้ว เฮ้ย อ๋อดี หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนล่ะ อุ้ยน่ากลัวแถวนี้ แล้วมันกินเนื้อครับผมจำไม่ผิดนะ ไป สกอร์เปียนใช่ไหม เย้ตื่นแล้วครับ ตัวไฟตัวที่สองของบ้านเรา สกอร์เปียน สามารถคาบได้เลยนะครับทุกคน ไหนไหนนี่ใช่ไหม ใช่ อุ้ยสะดุ้ง มาเพื่อนอุ้ยวิ่งเร็วจัดทุกคน ไปฟาร์มกันเถอะ โอ้โห น้ำหนักเกิน โอเค ยังไม่ขี่ก็ได้ โหวิ่งเร็วมากครับ อุ้ยสีสวย ไม่รู้เท่าไหร่วะ40หรอ โอ้เวล4ปะทุ น้อยนิด ไปฟาร์มกันดีกว่าดึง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  นี่เนี่ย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  อุ้ยมองไม่เห็นเลยทุกคน หนัวมาก ต่อย ต่อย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 อุ้ยไฟติด ไฟติดระยะนี้แม่งมองไม่เห็นอะไรเลย ต่อย ต่อยมันเพิ่มค่าสลบไหมทุกคนไม่เพิ่ม นัวครับนัวนัวมากนัวมากนัวมาก เราจะไป เมื่อกี้ผมท่องมานะ55 45ที่วาร์ปของเราทางนู้น มาดิ วันนี้ใครก็ได้ครับ ฟาร์มเวลมัน มาดิเพื่อนมาดิ มาดิมาดิมาดิ Terror Bird Terror Bird Terror Bird ติดไฟ นกย่าง นกย่างแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ นี่ ทุกคน ไอ้ดอกสีแดง มึงเอาเหรอเพื่อน เอาเหรอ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  มาดิจังหวะนี้ ฆ่ายับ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 ฆ่าหมดไม่สน เพิ่ม damage เพิ่ม damage หนักๆไปดู airdrop กันดีกว่า อ๋อ airdrop ยังไม่ลงมาทุกคน ผมเพิ่งเคยเห็น airdrop สีแดงทุกคนผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ส่องดูสิ เวล112โอ้เยอะเนี่ย จับ passive อ๋อสองนี้คือเห็นเลยเหรอ บูปินเอง อ๋อมันส่อง airdrop ไปด้วยทุกคน spy card airdrop สีแดงชิ้นแรกของฉัน Alpha Carno Saddle โอเคทุกคนเก็บไว้ อยากรู้นกมันจะคีบไอ้ตัวนี้ได้ไหม ตั้งหลักก่อนทุกคน แล้วก็จับ จับไม่ได้ปะ จับ เอาใหม่ จับ โอเค จับไม่ได้ ไปละเฮียตัวเล็ก อย่าได้เจอกูอีกเลย ตามลำห้วยไปนะครับ ลำห้วย ลำห้วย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  ตาย อร่อย เฮ้ยคนเจอลิง ลิงลิงจักจักรักจริงๆลิงจักจักโดโดไอเชลเวิร์ดเชลเวิร์ดกูแค้นมึงกูแค้นมึง แล้วก็แมลงแมลงอีกแหละ แมลง แล้วก็มีแต่แมลง แล้วก็แมลงแล้วก็แมลง ไปกันเถอะ เฮ้ยไข่เต็มเลยทุกคนฝั่งนู้นอะ ไปดูดีกว่าไข่อะไรเอ่ย แมงป่องก็สามารถว่ายน้ำได้นะครับ เก็บ แล้วแม่มันก็จะมาตีเราแล้วครับทุกคน เก็บ ขโมยไข่ ฉันมันนักขโมยไข่ไงล่ะ เห็นแล้วหมั่นไส้วะ ถึงเวลาของแกแล้วสินะ แกต้องตายอ่ะเพื่อน แกต้องตายตายวันนี้แหละวันนี้แหละ ตายวันนี้วันนี้เท่านั้นวันนี้เท่านั้นวันนี้เท่านั้น มึง มาดิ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 ตีแรงมากครับตีแรงมากตีแรงมากตีแรงมาก ตายหมด คุณดูมันลอยบนน้ำดิ เอาล่ะแกกลับบ้านก่อนนะเพื่อน ฉันมาส่งแกแค่นี้แล้วฉันก็จะไปต่อ เพราะว่าคลิปนี้ฉันต้องสำรวจให้ทั่ว สำรวจฝั่งนี้ต่อนะทุกคน เกี่ยวไปฝั่งขวาละฝั่งซ้ายบ้าง บินชิวๆ
แกไม่รอดแน่
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
มึงอีกแล้วเหรอมึงตลอดอะมึงอะ คลิปหายผมมาติดในซอก ไอเวน ไปกันต่อนะฮะ เฮ้ย มันเวล6มันอัลฟาแรปเตอร์ปะ 4,000 แล้วเราก็เลยมาถึงป่าชายเลนนะทุกคน กับ โดโดเล็กเลเวล112 Holy shit บินไปบินไปเฮ้ยแพชิสีแพชิน้ำแข็งทุกคน เฮ้ย วันนี้มันโชคดีจริงๆ มาดิมาดิ มาดิ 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 เอ้าหายไปแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้ว เพื่อน อ๋อนี่ไงเจอแล้วคน ไหนดูค่าสลบสิ โอ้โหทีเดียวก็หลับ นี่เนี่ย สวยงามมาก จับแหลกครับ จับแหลกที่ป่า Redwood มาฮะไอ้น้ำแข็ง ผมกลัวมันตายมากเลยทุกคน เชื่อนะแพชิ เฮ้ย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  ไม่ได้ไม่ได้มึงไปไหนไม่ได้เพื่อนเดี๋ยวมึงตาย ปล่อยให้นกพี่จัดการไป นกพี่ไปไหนนะน้อง ใจเย็นไอ้สอง จับได้ไหมเฮ้ยจับได้ว่ะทุกคน เจ๋ง เธอส่งแกไป ที่วาร์ปก่อนนะทุกคน หย่อนณจุดนี้ กลับบ้านเรา เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ตอนนี้เนื้อหน้าเราก็มีเยอะมากๆครับ 1,800 ทุกคน 1,900 เป็นตอนนี้มี 4,000 แล้วคนเนื้อเน่า เราไปดูโดดิคิวลัสของเราต่อน้ำหนัก โอเคฉันพาแกไปฟาร์มเพื่อน โอ้โหคนตัวโคตรใหญ่อะ ใหญ่โคตร นี่นี่ นี่นี่ฟาร์มแท้ได้ด้วย ฟาร์มหินแถวบ้านครับนี่นี่ แรงได้ใจโอ้โหเลือด 50,000 น้ำหนักสัก 2,000 ทุกคน damage คืนนี้บอสตัวไหนก็ตีได้ครับมาดิ ผมกลัวเหรอเฮ้ย กลิ้งเก็บแล้วกิ้งเก็บแล้วกิ้งเก็บแล้วกิ้งกิ้งกิ้ง งั้นเจอกันตอนเช้าดีกว่าทุกคน ยาฮู โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5พูดเล่นนะทุกคนผมมั่วไปเลย เช้าแล้วฮะ แล้วเราจะมาสรุปวันนี้เราจับได้ตัวอะไรบ้างนะทุกคน นี่จะได้ แบทแอดแพชิ น้ำแข็งนะครับ หรือ น้ำแข็งแพชิน้ำแข็ง แล้วก็ โดดิคูลัส ธาตุไฟนะทุกคน แล้วก็แมงป่องธาตุไฟนะครับ ว้าว ทุกคนดูดิ ไอ้ mod Annunaki นะจะตัวใหญ่กว่า ผมรู้สึกว่า ตัวมันใหญ่กว่าเยอะเลยนะดูดิ โดดิคูลัสเนี่ย อันนี้คือ Annunaki อันนี้คือ original แต่ตอนนี้นะทุกคนสัตว์ในบ้านเราก็จะมี กี่ตัวเนี่ย5 6 7 8 9 10 11 12 12ตัวนะฮะ5 part มี12ตัว นี่ฉบับคนกากเล่นนะทุกคน <laughs> ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Beble ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิป เกมต่อๆไปนะทุกคน มันฮิวใจผมมากเลยนะวันนี้ทุกคนกดไลค์กดติดตาม ผมชอบ ผมรักพวกคุณ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันครับผม วู้